ໄປ ສຸກສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ตอนค่ำๆ อยู่บนเวทีเนาะ สิพาพี่พาน้องไปเลาะเบิ่งงาน แล้วก็เบิ่งหมอลำ ไปพี่น้อง ไปกันเลย เมื่อใกล้เลยพี่น้อง จันลอยเพิ่นก็ถ่ายอยู่ทางนั้น เฮาก็ใกล้ละ ใกล้สิทำการแสดงเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจักหน่อยเฮาจะเลาะเข้าไปทางวัดไปเบิ่งหมอลำพุ้นละ พาพี่พาน้องไปเลาะเบิ่งทางพุ้นละ สิพาพี่พาน้องไปเลาะเบิ่งหมอลำ ตอนนี้หนุ่มแสงเดือนก็ใกล้เสร็จ โอ้ อีกบ่กี่วินาที มันก็สิได้ทำการแสดงแล้วพี่น้องเนาะ โอ้ เมื่อคืนนี่คนก็หลายเติบอยู่นี่เลย สิได้ทำการแสดงหนุ่มแสงเดือน ไป ชวนพี่ชวนน้องเข้าไปทางพุ้นละพี่น้อง พุ้นละ เข้าไปทางวัดไปเบิ่งหมอลำอีกเทื่อนึง เนื่องจากว่าเฮากลับออกมาว่าหั่นเนาะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งหมอลำ นี่ก็อีกมุมหนึ่งของงานนะพี่น้องเนาะ ที่บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง เฮาก็มาถ่ายพี่ให้น้องได้เห็น <laughs> ทางเข้าวัด ไป พี่น้องเข้าไปในพุ้นละ ไปเบิ่งหมอลำเรื่องนะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่ง เข้าเบิ่งเนาะ นี่นะพี่น้อง เวทีหมอลำกำลังขึ้นเนาะ โอ้ ใส่อเมเจอร์เพิ่นบ่จัก เซอร์ <laughs> อเมซอน เรียบร้อยนะพี่น้องเนาะ กองนี่คุ้นๆ ว่ะ กองชุดตัวนี้ เป็นเวทีหมอลำจักขั้นนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด โอ้ แปดเก้าชั้นไปเลยพี่น้อง เวทีเพิ่น ตอนนี้เพิ่นกำลังเก็บขึ้น เอาเครื่องอเมเจอร์ขึ้น ไปพี่น้อง เฮาบัดนี้เฮาบุกพุ้นละ หลังฮ้านพุ้นละ พี่น้อง เครื่องเสียงเพิ่นก็สิอยู่ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ เครื่องเสียงเพิ่นก็ได้
มินิ มินิ
มินิ เป็นมินิ มินิ
เอายังก่อนหัวหน้า
หมอลำเรื่องเพิ่น หมอลำมาเด้เนาะ ฮะ ให้เก็บภาพก่อนไหม <laughs> หมอลำเพิ่นก็มาเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ ขี่รถตู้มาอย่างดีพุ่นเลยเนี่ย ในคณะสมหมายซาวด์ก็อยู่ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็ได้เนี่ยเบื้องหลังพี่น้อง เดี๋ยวเฮาก็สิคอยเพิ่นแต่งตัวแล้วเขามาเก็บภาพ โอ้ย อยู่ประมาณนี้ โอ้ เนี่ยเพิ่นก็ขี่รถมา มาแต่เว็นเนาะ
เองอะ เรื่องว่าแหละบ่มี แต่ว่าในลักษณะแบบ
เนี่ยพี่น้องหมอลำเพิ่นก็มาเลยเด้ สิลำเรื่องหยังมื้อแลงนี่นะ
จักหัวหน้าเพิ่นจะไป
ผู้ใดน่ะ แน่ บ่
ผู้สาวเขาลงไปแล้ว
อ๋อ นำกัน นำกันเนาะ
แม่นเม็ดเลย มากับสาว มาเมื่อวานนี้ เออ มากับทวิน
ไปถามเพิ่นว่าหั่นบ่แม่นพี่น้อง เพิ่นบ่แม่นหมอลำเพิ่นว่า <laughs> โอ้ย หน้าแตกบ่มึงบัดเนี่ย เพิ่นบ่ได้เป็นหมอลำเนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะเพิ่นก็อยู่เบื้องหลังพี่ล่ะ อยู่ข้างหลัง หลังเวที อยู่ประมาณนี้ บ่แม่นหมอลำเด้ว่าซั่น อ่ะ พี่น้องไป เลาะเบิ่งซะก่อนเฮา กำลังเนาะ ตู้ เอาตู้ขึ้น หลังเวทีพี่น้องเนาะ หมอลำฝั่งลาวพี่น้อง ก็สิอยู่ประมาณนี้ มากันแบบมินิมินิพี่น้อง เวทีเก้าชั้นพอดีนี่นะ โธ่ พี่น้องก็มาปูสาดไว้ก่อน มาจองที่ไว้ก่อนแล้วก็มีเนาะ ตั้งเวทีเพิ่นแล้ว พี่น้องมาปูสาด ปูสาดไว้ก่อน กระแสมาแรงเลยพี่น้อง หมอลำทางลาวก็ได้เนาะ โอ้ มันหามแปดพู้นแล้ว มันสิเอาลงได้ เล่นของหนักเนาะ บ่ทับคอซะเนาะ ระวังนี่ เขาซอยกัน ซอยกันหลายๆ คน อุ้ย ป๊าด พี่น้อง ห่านหรือเป็ดนี่คือตัวใหญ่พี่น้อง พุ่น ยังย่างอยู่ ย่างอยู่ก็มี
นี่ผู้เลี้ยงนะ ว่าเบิ่งผู้เลี้ยงนี่
พี่น้องเนาะ สำหรับผู้กินเป็ด ย่างเป็ดพี่น้อง อยู่หน้าทางเข้านี่ล่ะ อยู่ประมาณ ที่เขาเบิ่งหมอลำ ก็อยู่ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ แล้วเราจะกลับเข้าไปเก็บภาพอีกเทื่อหนึ่ง เมื่ออาบน้ำอีกซะก่อน <laughs> มาพบน้องชายจอย <laughs> พี่น้อง เพิ่นเลี้ยงเป๊ปซี่ขวดหนึ่งพี่น้อง นี่นี่นี่ ขอบใจหลาย ขอบใจเป๊ปซี่เด้อ โอเค โอเค เดี๋ยวไปรอไปนั่นก่อน ไปที่มันก่อน โอเค โอเค สิอยู่ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็รอ
ให้ลอยแก้มอ้ายปล่อยลอย ให้อ้ายลอยมายามนำน้องเด้ คนงามเอ่ย ให้ไอ้เดิมมากำสีพันดอนไตตำมาโลยามเที่ยวเล่น กินโอ้ยผู้มักหมู เห็นโซว่าเด่นใจ คนกำดำกาให้บ่มาบ่เคยเห็นเรื่องจริงของแท้
พาพี่พน้องบุกห่านหมอลำ พาพี่พน้องบุกห่านหมอลำพี่น้องเนาะ พี่น้องบุกห่านหมอลำพี่น้องเอ้ย ร้องยังไงเลย ว่าพี่น้องเขากะมาจองตั๋วจองที่เลยเรียบร้อยได้อพี่น้องเด้อ กำลังเข้ามา
สำหรับลำเรื่องของเฮาเนาะ สันตาขอเชิญชวนได้ออกตนญาติโยมพ่อแม่ประชาชนชาวบ้านกกอกของเฮาลงมาได้เนาะเนาะ มาโมทนาทานในงานฌาปนกิจศพของท่านผู้วิหารเชิญในค่ำคืนที่แรกเนาะเนาะ
สบายดี เก็บภาพก่อน ลงช่อง พี่น้องอยู่เทิงเวทีเพิ่นก็ โอ้ พี่น้องเพิ่นเฮ็ดยังบ่ทันแล้ว
เอาจุงมาแจกกันสองคน
เฮ็ดบ่แล้วอยู่พี่น้อง แต่ว่ามิตรรักแฟนเพลง แฟนหมอลำเพิ่นก็มาก่อนหมู่พี่น้อง โอ้ย รถบ่ทันแล้วซ้ำพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ได้มาก่อนหมู่นะพี่น้องเนาะ ประมาณนี้นะพี่น้อง เฮาบุกทางตารางหมอลำมานี่ หลังฮ้านพี่น้อง ไปไป หลายพี่น้อง พ่อพญา พ่อเจ้าคือเป็นหยัง
เป็นอาจารย์เขา
โอ้ อาจารย์เนาะ
อาจารย์สอนหมอลำ
โดยเป็นอาจารย์สอนหมอลำเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เป็นหมอลำ โอ้ หนุ่มน้อยนะพี่น้องเนาะ หมอลำก็หนุ่มน้อย มาก่อนหมู่ เฮาก็ได้บุกฮ้าน แต่มาบ่ครบนี่เนาะ
ยัง ยัง โอ้ย ยังหลาย หมอลำเขาไปอาบน้ำอยู่
โอ้ ยังไปอาบน้ำอยู่เนาะ โอ้ คันมีเวลาเดี๋ยวสิมาเก็บภาพให้พี่น้องได้เบิ่งคือเก่าแหละ
เจ้า เจ้า เจ้า
ติดตามช่องนี่ติ โดย จ่าล้านนาลามชาแนล
ฮะ
จ่าล้านนาลามชาแนล
จ่าล้านนาลามชาแนล
โดย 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 โดย
ทางช่องยูทูบเนาะ
ยูทูบ เจ้า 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 นี่ละ สิประมาณนี้พี่น้อง อยู่ทางด้านหลังเพิ่นก็อยู่ประมาณนี้เนาะ ทางพุ้นก็แม่นหนุ่มแสงเดือน ทางนี้ก็แม่นหมอลำคณะหยังนี่เนาะ คือลืมเนาะ อัศวินวิเศษศิลป์ โอ้ พี่น้อง หมอลำฝั่งลาวเฮาพี่น้อง อุ้ย โทษนะ ดอกฟ้าบ่ ดอกฟ้าวิเศษศิลป์เนาะพี่น้องเนาะ เจ้า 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 นี่ล่ะเจ้า
ตอนนี้กำลังแต่งตัวค่ะ เบิ่งตอนแต่งตัวแล้วเด้อ
แต่งตัวแล้วจังสิจะไปเก็บอยู่หน้าเวทีอยู่ ถ้ามีเวลาเนาะพี่น้องเนาะ ถ้ามีเวลาสิออกมา หลังจากว่าเฮาเล่นดนตรีทางพุ้นแล้วเนาะ พุ้นทางเบื้องหนุ่มทางเดียวแล้ว เฮาก็สิกลับมาเก็บภาพทางนี้อีก ก็สิอยู่ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ สถานการณ์ คลิปนี้ก็สรุปไว้ส่ำนี้ซะก่อน อย่าเจ็บ อย่าจน สุขใจสุขกาย สุขสบายดี